ครับสวัสดีครับผมนายอำเภอวังม่วงครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ปากน้ำนะครับซึ่งอยู่ตำบลคำพานอำเภอวังม่วงของเรานะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มาพบกับท่านผอนะครับคุณหมออ้อ นะครับคุณหมออ้อเชิญท่านนะครับนะครับก็ มาตามนะครับมามามาตรวจสอบมาตรวจเยี่ยมมาให้กำลังใจนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย เป็นที่ทราบแล้วว่าวังม่วงของเราก็มีผู้ป่วยที่ เพิ่มขึ้นนะครับป่วยจากโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย แต่ละวันนี้เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนต่อวันก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ทางอำเภอพร้อมทั้งท่านผอทางคุณหมอทางบุคลากรทางการแพทย์ก็ เล็งเห็นถึงความสำคัญของการรณรงค์ฉีดวัคซีนนะครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับลดอันตรายให้กับการสูญเสียชีวิตในพื้นที่ให้มากที่สุดนะครับก็จึงได้ทำ นโยบายหรือว่าเชิญชวนมาตรการต่างๆในการ ทำงานเชิงรุกในพื้นที่นะครับโดยให้ทุกรพสตหรือว่าทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งเนี่ยได้ ได้ จัดทำแผนงานการฉีดวัคซีนในพื้นที่นะครับโดยการเชิญชวน สร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่ของตนเองนะครับได้ walk in คือเดินเข้ามาที่อนามัย ได้เลยทุกวันเวลาราชการหรือแม้กระทั่งวันหยุดมาแจ้งเลยว่าอยากฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งเข็มสองหรือเข็มสามนะครับได้ตลอดเวลานะครับซึ่งทางคุณหมอพร้อมบุคลากรท่านก็ พร้อมที่จะฉีดวัคซีนให้ตลอดเวลานะครับให้ทุกคนที่ที่มายื่นความประสงค์หรือแม้บางท่านที่อาจจะมาไม่สะดวกอาจจะป่วยติดเตียงอาจจะสูงอายุทางคุณหมอพร้อมทีมงานก็จะ เดิน walk in ไปหาเขาที่ที่บ้านที่หมู่บ้านเดินไปหาเลยครับเพื่อ เราต้องการให้ทุกคนในพื้นที่ทุก ทุกทุกหมู่บ้านของวังม่วงประชาชนได้เข้าถึงการฉีดวัคซีน นะครับ จะถามคุณหมอว่าวันนี้มีประชาชนมาจองลงทะเบียนฉีดวันนี้กี่คนนะครับแล้วก็ขั้นตอนการฉีดเนี่ยต้องเตรียมหลักฐานอะไรบ้างขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างรบกวนคุณหมอช่วยอธิบายนิดนึงครับ
อ๋อ วันนี้นะคะเรามีจองทั้งหมด สามสิบแปด คนค่ะ แต่ว่าสามารถฉีดได้ สี่สิบสอง คนนะคะ แล้วก็การที่จะมาจองฉีดที่นี่ได้ ต้องนำบัตรประชาชนพร้อมกับใบที่เขาฉีดมาจากโรงพยาบาลใดๆก็ตามนะคะ ที่ว่าฉีดสองเข็มแล้วเนาะ เพื่อมายืนยันว่าเขาจะฉีดอะไรมาแล้ว เพื่อเราจะได้ เอ่อ นำวัคซีนในส่วนนั้นเพิ่มต่อไปค่ะ เป็นเข็มที่ สาม นะคะ
ครับครับก็ถือว่ารวดเร็วแล้วก็นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นหลังจากฉีดแล้วเนี่ยก็จะมีการโทรไปสอบถามอาการ ว่าหลังหลังการฉีดมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง ถ้ามีอาการที่ผิดปกติก็ทางประชาชนก็สามารถโทรมาแจ้งคุณหมอได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะใช่ค่ะ
ครับ เยี่ยมเลยถือว่าเป็นมาตรการที่ดีนะครับ
ค่ะ
ดีที่ฉีดเข็มไหนครับ เข็มสามโอ้เยี่ยมเลยเข็มสามมีใครฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองไหม โอ้ไปนี่เข็มหนึ่งเนาะ เป็นเข็มสองก็ยังดีครับแล้วเข็มหนึ่งทำไมเพิ่งมาล่ะ เพิ่ง
มาครับผม
เพิ่งนึกได้
ยังนึกได้ครับ
แล้วไปไหนมา
ก็อยู่บ้านนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ฉีด
เออคนนี้แอสตราปะ
ซีโนแวค
ซิโนแวคนะปลอดภัยไม่ต้องกังวลนะ ฉีดได้มีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับเข็มสองก็ไม่เป็นไรเนาะ อีกสามเดือนก็มาเข็มสามเนาะ ครับแล้วก็มาฉีดที่นี่แหละนะ ก็บอกคุณหมอว่าวันนี้เข็มสองอีกสามเดือนก็ มาบางทีคุณแม่อาจจะลืมก็เดี๋ยวคุณหมอโทรไปตาม พอถึงเวลาฉีดแล้วมาฉีดนะอย่างเงี้ยเนาะจะได้ ฉีดเข็มสามนะครับ ใครเข็มสามนะ เข็มสามนะดีจังเลย ผมฉีดก็เข็มสามนะไม่ต้องห่วง แต่ก็ยังต้องใส่หน้ากากตลอดอะไปไหนมาไหนนะฮะ ล้างมือ และปัจจุบันตามมาตรการเจอจ่ายจบนะครับเมื่อเจอเมื่อพบผู้ป่วยในพื้นที่มาพบคุณหมอ คุณหมอจ่ายยานะครับแล้วให้กลับไป กักตัวไปพักฟื้นที่บ้านโดยแยกออกจากชุมชนให้ชัดเจนนะครับไม่ไปแพร่ระบาดต่อ
ใช
คุณหมอจะโทรเช็คโทร
่
recheck โทรสอบถามอาการภายในสองวันหรือสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยฮะว่าอาการดีขึ้นไหมหนักไหมนะครับต้องการความช่วยเหลือสิ่งใดบ้างก็โทรมาประสานเราได้นะครับ คุณหมอก็จะเข้าไปติดตามอาการจนท่านหายป่วยแต่ถ้าเกิดพบว่าอาการหนักขึ้นกว่าเดิม ทางคุณหมอหรือทางหน่วยงานทางการแพทย์ก็จะ รับตัวเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลต่อไปนะครับ ในบางกรณีถ้าช่วงที่เรารักษากักตัวอยู่ เรามีอาการอาจจะติดต่อคุณหมอไม่ได้บางช่วงก็ขอความกรุณาประชาชนทุกคนได้โทรหา นะครับปลัดอำเภอของเราเรามีปลัดอำเภอประจำตำบล หรือแม้กระทั่งโทรหานายอำเภอได้ตลอดเวลาว่ามีอาการป่วยนะแต่ยังติดต่อใครไม่ได้เลยนะครับขอให้โทรมาหานายอำเภอได้โดยตรงเลยนะครับ เป็นเอ่อหมายเลขโทรก็ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับแปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า สี่ทางอำเภอพร้อม จะประสานงานให้กับทุกส่วนราชการได้ได้เข้าไปดูแลท่านอย่างอย่างใกล้ชิดและรวดเร็วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมออีกครั้งหนึ่งที่ให้ อ่าเป็นหน่วยงานที่รณรงค์ฉีดวัคซีนในพื้นที่นะครับจริงๆแล้วรพสตทุกแห่งก็ก็ฉีดอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทำใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เป็นแผนงานที่ทางปากน้ำได้จัดทำฉีดวันนี้นะครับก็ มีคนมาฉีดอ่าสี่สิบสองคน
ใช่ค่ะ
ก็เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ก็จะทำการเปิดการฉีดอย่างนี้ทุกวัน
พฤหัสค่ะ
ทุกวันพฤหัสสัปดาห์ทุกวันพฤหัสนะครับก็สามารถ มาลงทะเบียนโทรมาประสานคุณหมอแจ้งความประสงค์ได้ทุกวันพฤหัสขอให้ฉีดให้ ประชาชนทุกคนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากครับผมครับ ศีรษะท่านติดนะครับได้ติดต่อ การฉีดก็เรียบร้อยดีนะคุณหมอเนาะยังไงเออต้องขอบคุณด้วยมากๆเลยครับร่วมด้วยช่วยกัน